สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอทีมยอดเยี่ยมยูโรรอบรองชนะเลิศ
Yeah!
ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยหลังจากอิตาลีนะครับปราบสเปนได้สำเร็จในขณะที่อังกฤษนะครับก็เบียดเอาชนะเดนมาร์กได้เช่นกันโดยรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมานะครับมีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากแล้วจึงจัดทีมยอดเยี่ยมนะครับโดยวัดจากผลงานส่วนตัวของนักเตะแต่ละคนซึ่งจะมีใครบ้างนะครับเราไปรับฟังกันได้เลยครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแคสเปอร์ ชไมเคิลทีมชาติเดนมาร์กทีมชาติเดนมาร์กนะครับต้องยุติเส้นทางไว้เพียงรอบรองชนะเลิศแต่ว่าในวันนั้นนะครับผู้ที่ช่วยทำให้ทีมสู้ไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษคือแคสเปอร์ ชไมเคิลนะครับนายด่านจากเลสเตอร์ ซิตี้ที่โชว์ฟอร์มนะครับเซฟมากถึง เก้า ครั้งตำแหน่งแบ็คขวาไคล์ วอล์คเกอร์ทีมชาติอังกฤษฟอร์มของวอลเกอร์นะครับในเกมกับเดนมาร์กได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำไมเซาเกตถึงเชื่อใจแข้งจากแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับเพราะว่าความเร็วของเขานะครับมีประโยชน์มากทั้งการช่วยเกมรับนะครับและการเติมเกมรุกโดยเกมนี้นะครับเขามีสถิติสร้างโอกาส สอง ครั้งและจ่ายบอลนะครับแม่นยำ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองคนคนแรกนะครับเลโอนาร์โด โบนุชชีทีมชาติอิตาลี key man คนสำคัญในเกมรับของอาซูรี่นะครับทำผลงานตลอดทั้งเกมถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับโดยเขาเก็บสถิติช่วยเคลียร์บอลถึง สี่ หนนะครับและตัดบอลได้ถึง หก ครั้งและเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนนะครับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ทีมชาติอังกฤษสำหรับแม็กไกวร์นะครับคุมเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะในเรื่องลูกกลางอากาศนะครับหลังดวลชนะได้มากที่สุดในสนามนะครับเก้าครั้งแถมยังมีสถิติตัดบอลและเคลียร์บอลนะครับอีกอย่างละห้าครั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายลุค ชอว์ทีมชาติอังกฤษในเกมกับเดนมาร์กนะครับลุค ชอว์สามารถสร้างอันตรายได้ตลอดในการเติมเกมรุกโดยมีสถิติสร้างโอกาสหนึ่งครั้งเอาชนะลูกกลางอากาศได้ห้าครั้งเลยนะครับแท็กเกิลอีกสามครั้งขยับมาที่ตำแหน่งแดนกลางนะครับสามคนคนแรกนะครับปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กทีมชาติเดนมาร์กมิดฟิลด์ของไก่เดทองนะครับทำให้อังกฤษเจอความยากลำบากในการครองบอลบุกใส่นะครับโดยเขามีสถิติเกมรับที่โดดเด่นมากทั้งการแท็กเกิลถึงเจ็ดครั้งรวมถึงการตัดบอลนะครับอีกสามครั้งกองกลางคนที่สองนะครับจอร์จินโญ่ทีมชาติอิตาลีจอร์จินโญ่นะครับมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระของกองหลังทัพอาซูรี่นะครับได้เยอะเลยผลงานของเขานะครับตัดบอลได้ถึงแปดครั้งมากกว่าทุกคนในสนามนอกจากนี้นะครับจอร์จินโญ่ ยังสังหารจุดโทษนะครับเป็นคนสุดท้ายได้อย่างเยือกเย็น ส่งให้อิตาลีนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ และกองกลางคนสุดท้ายนะครับ มิเกล ดามสการ์ด ทีมชาติเดนมาร์ก สำหรับดามสการ์ดนะครับ เขาสัมผัสบอลเพียง สามสิบ ครั้งในเกมที่พบกับอังกฤษ แต่เจ้าตัวนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมรุก ทั้งโอกาสยิง สอง ครั้งนะครับ ยิงเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง สร้างโอกาส หนึ่ง ครั้ง และทำได้ หนึ่ง ประตู ขณะที่เกมรับนะครับ เขาสามารถตัดบอลได้ถึง สาม ครั้ง และแท็กเกิลอีก สอง ครั้ง ตำแหน่งปีกซ้าย เฟเดริโก้ เคียซ่า ทีมชาติอิตาลี ในเกมที่พบกับสเปนนะครับ เคียซ่า ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match หลังทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ สุดสวยพาอิตาลีออกนำ ซึ่งมาจากโอกาสการยิงของเขานะครับเพียง สอง ครั้ง และเป็นการยิงตรงกรอบทั้ง สอง ครั้งเลย นอกจากนี้นะครับ เขายังสร้างโอกาสยิงให้เพื่อนนะครับร่วมทีมอีก หนึ่ง ครั้ง ตำแหน่งปีกขวา ราฮีม สเตอร์ลิง ทีมชาติอังกฤษ เป็นอีกครั้งนะครับที่ราฮีม สเตอร์ลิง เป็นส่วนสำคัญนะครับที่พาอังกฤษเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยเขานะครับมีส่วนกับประตูแรก ซึ่งเกือบจะเป็นคนที่ยิงได้นะครับ ถ้ากองหลังเดนมาร์กไม่สกัดเข้าประตูตัวเองซะก่อน ขณะที่ประตูที่สองนะครับมาจากการเรียกจุดโทษของเขา นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวมีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งนะครับมากที่สุดถึง สิบ ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดในยูโรหนนี้ และสุดท้ายนะครับ ตำแหน่งกองหน้า แฮร์รี่ เคน ทีมชาติอังกฤษ สำหรับแฮร์รี่ เคนนะครับคว้ารางวัล Man of the Match หลังจบเกมกับเดนมาร์ก เพราะเขามีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูนะครับที่อังกฤษทำได้ โดยประตูแรกนะครับ เคนเป็นคนแทงบอลทะลุช่องนะครับให้กับซาก้าหลุดเดี่ยว ส่วนประตูที่สองนะครับเขาอาจจะยิงจุดโทษไม่เข้า แต่ก็ตามซ้ำได้สำเร็จนะครับ
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ